วันนี้จะมานำเสนอนะครับ เณรน้อยให้พรหยอดเหรียญหรือว่าเป็นแบงก์ก็ได้นะครับ อันนี้ผมลูกค้าผมสั่งมาเป็นเสียงพม่านะครับ ให้พรเสียงพม่าครับอ่ะเดี๋ยวผมลองสาธิตนะครับ อ่ะสมมติว่าเราหยอดตังค์นะครับอ่ะหยอดเงินปุ๊บตรงนี้ครับ อ่าครับ อันนี้ก็เสียงเดียวกันนะครับอ้าวเราก็หยอดเงินใส่ตรงนี้ครับอ่าผมหยอดเงินนะครับหยอดปุ๊บนะครับ อ่าครับนี่ครับเสียงพม่าให้พรแบบพม่านะครับ ถ้าสนใจก็ติดติดต่อมาได้ครับ หรือว่า inbox มาครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ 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 เก้า เจ็ด นะครับนี่ครับ ตามนี้เลยครับ ไอ้ตัวนี้เราก็จะมีรายชื่อผู้บริจาคให้ด้วยนะครับ เอาไปเขียนนะครับ ใช้ปากกาเขียนครับ ข้อดีก็คือสามารถปรับลดระดับเสียงได้นะครับ จะให้เสียงแรงเสียงเบายังไงก็ปรับได้ครับ มีที่ปรับให้ครับ ครับทางนั้นขอจบการนำเสนอสินค้าเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ